เรื่องเมียบำเรอพ่อเลี้ยง ตอนที่ 25 บทพิเศษ 6 ปีที่แล้ว มามาหนูเดือน มากินกัน ศศินารีบวิ่งนำพันแสงมาจากทางเนินเขา หลังบ้านไม่ได้ยินเสียงคุณนารพีร้องเรียกแต่ไกล
พี่แสง เร็วๆสิ เดือนหิวแล้วนะ
เสียงหัวเราะหวานใสบนใบหน้าของเด็กสาววัย17พวงแก้มยุยออกเล็กน้อยด้วยฮอร์โมนวัยรุ่น ผมสั้นเลยติ่งหูไม่ปะบา พันแสงมองตามร่างเล็กในชุดกางเกงยีนสีซีด เสื้อเชิ้ตตัวโคร่งลายสก๊อตสีแดงตัวเก่งที่ศศินาชอบสวม เธอวิ่งไปหัวเราะไปจนเสียงฝีเท้ากระทบพื้นดินหยอกล้อไปกับเสียงหวานใสผสมผสานเสียงของลมหนาวที่กำลังพัดผ่านนำกลิ่นใบยาสูบที่บ่มอยู่ในโรงบ่มกำจายโดยรอบบ้านไม้สองชั้นกลางไร่ยาสูบชัยสงคราม ค่อยเดินสิประเดี๋ยวก็ล้ม
ไม่หรอกค่ะ <laughs> เร็วสิ พี่แสงเดินอย่างกับคนแก่
พี่ไม่ใช่คนแก่สักหน่อย ศศินาหยุดแล้วหันหลังกลับมายืนเท้าสะเอวมองตรงไปทางร่างสูงใหญ่ผิวสีเข้มผิดไปจากคนเหนือทั่วไปเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้มใส่ในกางเกงยีนคาดเข็มขัดหนังสีน้ำตาลธรรมดาสวมรองเท้าบูทสำหรับใส่ในไร่สีดำผมยุ่งจากแรงลมที่พัดไปมารอบตัวดวงตาสีนิลจ้องตอบเธอเปล่งประกายเจิดจ้ามีความสุขวันนี้พันแสงเรียนจบปริญญาโทดังที่ตั้งใจไว้เขากลับมาอยู่บ้านเพื่อพัฒนาไร่ผืนน้อยนี้ให้เจริญยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ไม่แก่ได้ยังไงคะ อายุตั้ง26แล้ว แก่กว่าเดือนตั้ง9ปี พี่แสงยิ้มอะไร
เสียงหวานใสเอ่ยถามเมื่อเจ้าของงานเลี้ยงเดินมาใกล้ร่างเล็กกว่ามากแงนเงยใบหน้ามองเข้าแววตาฉงนสงสัยเมื่อเขาเดินไปยิ้มไปจนถึงจุดที่เธอยืนรออยู่ ขำคนหิวข้าว พุงกระสอบขนาดนี้ ต่อไปพี่จะเลี้ยงยังไงไหว
ไม่ไหวก็ไม่ต้องเลี้ยง เดือนเลี้ยงตัวเองได้
น้ำเสียงกระเงากระงอดสะบัดหน้า เตรียมเดินหนีหากแต่ร่างสูงใหญ่ดึงมือคนร่างเล็กไว้เสียก่อน กุมฝ่ามือไว้ด้วยไออุ่นร้อนชื้นด้วยเหงื่อ อย่าเพิ่งไปสิ แค่นี้ก็งอน
เปล่า ไม่ได้งอนสักหน่อย
หน้าหวานแสร้งทำปากยื่นหันหน้าหนี หากแต่พวงแก้มเห่อร้อนเพราะมือใหญ่อุ่นกุมมือเธอไว้แน่น ตัวแค่นี้เอง พี่จะเลี้ยงไม่ไหวได้ยังไงคนเก่ง พันแสงลูบผมช้อนปลายคางมนขึ้น จนเธอต้องสบตาสีนิลระยิบระยับจากแรงหัวเราะในลำคอ ศศินาจ้องมองใบหน้าคมเข้มของพันแสงพลางค่อยยิ้มออกมาบีบมือเล็กตอบ
เดือนแย่หยอกเล่นเองค่ะ
พี่รู้ไปเถอะ เราเดินไปพร้อมกัน ฝ่ามือใหญ่กอบกุมมือเล็กไว้แน่นเช่นกัน พาจงเดินขึ้นเนินเล็กด้านหลังบ้าน เขาแหงนเงยหน้ามองท้องฟ้ายามเย็นของหุบเขานี้ บ้านหลังเล็กซึ่งอีกหน่อยเขาจะทำให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อรับรองสมาชิกใหม่อย่างที่ตั้งใจไว้ มันอาจใช้เวลาหลายปีกว่าที่เขาจะทำตามแผนที่วางไว้สำเร็จ แต่เขามั่นใจว่าเขาทำได้อย่างแน่นอน ได้แต่หวังว่าสาวร่างเล็กด้านข้างจะยังรอเขาสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่รีบร้อนไปหาชายอื่นแต่งหนีเขาไปเสียก่อน มาเร็วเด็กๆกำลังร้อนๆศศินาปล่อยมือจากอุ้งมือใหญ่ทันทีเมื่อเดินเข้าไปใกล้ตัวเรือนอย่างเขินอาย แล้วออกวิ่งตรงไปยังหน้าเตาหมูย่างที่คุณนารพีหมักเอง
หืม น่าทานจังเลยค่ะ
งั้นทานเยอะๆนะ อย่าให้เหลือ ที่บ้านไม่ค่อยมีใคร อยู่กันแค่นี้เอง
ค่ะ แล้วคุณลุงล่ะคะ
ขานั้นยังอยู่ได้ ชั่งน้ำหนักเตรียมใบยาจัดส่งพรุ่งนี้เช้ามืด เดือนทานเถอะ ไม่ต้องห่วงพ่อพี่ แม่เตรียมกับข้าวเย็นไปส่งให้แล้ว
ค่ะ
ร่างเล็กจัดแจงนั่งลงบนแคร่ไม้ตัวใหญ่ ที่ตั้งใกล้ ใต้ถุนบ้าน มองมื้ออาหารเรียบง่ายตรงหน้า แต่เปี่ยมด้วยความสุข พวกเขาเป็นดั่งครอบครัว เธอเสมอมาตั้งแต่แม่ของเธอเสียไปเมื่อหลายปีก่อน ดวงตาพราวระยับ มองคุณน้ารพี สาละวนหน้าเตาย่าง ก่อนจะเหลียวมองร่างสูงกว่า รินเบียร์ให้ตัวเอง มองตาปลอยเลย ลองชิมไหมเรา ศศินายิ้มกว้างส่ายหน้า
มันแรงไปค่ะ
งั้นสปายไหม พี่ซื้อติดมาด้วย
อืม ก็ได้ค่ะ
แสง อย่าให้หนูเดือนดื่มเยอะนะลูก เดี๋ยวกลับไม่ได้ ยิ่งปั่นจักรยานมา ไม่ต้องห่วงครับแม่ เดี๋ยวผมไปส่งเดือนเอง เอาจักรยานขึ้นด้านหลังรถไว้แล้วครับ ถึงงั้นก็เถอะ น้องยังเด็ก
หนู17แล้วค่ะ นารพี แค่สปายเอง ดื่มได้สบายมาก
งั้นก็ตามใจ แต่อย่ามากแล้วกัน
ค่ะ นารพี
มา ถ้างั้นชนแก้วกับพี่หน่อย
ได้เลย ขอให้พี่แสงประสบความสำเร็จ และอยู่กับเดือนเป็นนานๆนะคะ
โอ้โห นี่ประโยคอวยพรให้พี่ หรือตัวเองกันแน่
ก็ต้องให้พี่แสงสิคะ อ้าว ชน
เสียงหัวเราะร่าชอบใจ จากเด็กสาว ดังลั่นสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่ายามเย็น ของไร่ชัยสงคราม แสง ขับรถระวังนะลูก ศศินายิ้มหวานให้คุณนารพี ขณะขึ้นรถเก่าสีแดง เบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม ครับแม่ ไม่ต้องห่วงครับ ผมยังไม่เมา
เดินกลับก่อนนะคะคุณน้า สวัสดีค่ะ
เสียงหวานใสดังระฆัง เอ่ยลาพร้อมยกไหว้ อ่อนน้อม ก่อนจะเอี้ยวหน้ามองคนขับรถหน้าหล่อคมเข้ม
ไปกันเถอะค่ะพี่แสง
แสง ครับแม่ พันแสง เอี้ยวหน้ามองมารดาที่เดินอ้อมรถมาทางฝั่งคนขับ สีหน้าแม่ระพีมีแวววิตกกังวลเล็กน้อย แสงเป็นคนมีความรับผิดชอบ อย่าทำอะไรเหลวไหลนะลูก แม่ พันแสงพูดได้เพียงแค่นั้นก่อนอึ้งไป เมื่อสบตามารดา เขาไม่เอ่ยตอบรับเพียงหันหน้ากลับไป มองทางแล้วเลื่อนรถออกจากลานกว้างหน้าบ้าน ใจชายหนุ่มคิดถึงคนที่นั่งมาด้วยด้านข้าง คืนนี้ใจเขาร้อนรุ่มจนผิดวิสัย ตั้งแต่มองเธอวิ่งขึ้นเนินเขา ศศินาโตเป็นสาวสวยขึ้นอีกปีแล้ว และเขายังสร้างตัวไม่ทัน มือแกร่งกำพวงมาลัยแน่น คิดถึงเรื่องที่เขาทำในคืนนี้ แล้วเอี้ยวหน้าไปมองคนร่างเล็ก ยังนั่งฮัมเพลงมาตลอดทาง เมาหรือเปล่าเนี่ยเรา ดูหน้าแดงนะ
ไม่เมาซะหน่อย หึ
คนร่างเล็ก หัวเราะออกมา แล้วเปิดกระจกลง เพื่อรับลมหนาวของปีนี้ เอามือออกนอกตัวรถ ต้านลมเล่น ไม่หนาวหรือไงเรา
ไม่ค่ะ พี่แสง ต่อไปพี่จะทำอะไรคะ กลับมาอยู่บ้านยาวเลยใช่ไหม
ตั้งใจจะพัฒนาโรงยาสูบ เออจริงสิ แล้วเดือนจะเรียนต่อที่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เรียนอะไรก็ได้ ที่เดือนชอบ ยังไงพี่เลี้ยงได้อยู่แล้ว
จริงเหรอคะ พี่แสงจะเลี้ยงเดือนไปตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
หน้าหวานกลมโต เอี้ยวหน้ากลับไปส่งมือเล็ก ออกไปกุมมือใหญ่ตรงกระปุกเกียร์ พันแสงยิ้มกว้าง บีบมือตอบ ก่อนจะหักเลี้ยวเมื่อใกล้ถึงห้วยบะตอม ก่อนทางเข้าไร่เดือนชาย จริงสิ พี่ดูแลเดือนได้ตลอดชีวิตเลยนะ
ไม่เชื่อหรอกค่ะ <laughs> ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย ไม่รู้ว่ามีสาวๆ หมกเม็ดไว้บ้างหรือเปล่า พี่แสงจอดรถทำไมคะ
พิสูจน์ไง ว่าพี่ไม่มีใครนอกจากเดือนคนเดียว
พี่แสง
เสียงหวานอ่อนแรง มองมือใหญ่ขณะที่เขาเอื้อมออกมา ดึงร่างของเธอให้เข้าใกล้ ก่อนโน้มใบหน้าลงจูบบางเบา ริมฝีปากร้อน ค่อยแตะทีละน้อย สัมผัสโดยรอบปากกระจับน่ารัก ค่อยๆเม้มดึง จนกายสาวอ่อนแรง เด็กสาววัย17ดูสูดดมกลิ่นชาย ผ่านเสื้อเชิ้ต ซุกใบหน้าลงซอกคอแกร่งคล้ายฝากทุกอย่างของชีวิตไว้กับเขาเพียงคนเดียว
พี่แสงของเดือน
แสงไฟหน้ารถสาดส่องเข้าตัวเรือนไม้ ทรงลานนาแบบไทยตอนเหนือ ขณะที่พันแสงขับมาจอดหน้าบ้าน ศศินามองตัวบ้านหวาดระแวง เมื่อเห็นรถของพ่อจอดอยู่ลานบ้าน ซึ่งตามปกติพ่อไม่เคยกลับมานอนที่บ้านเลย ค่อยๆเปิดประตูรถลงไป มองพันแสงกำลังยกจักรยานลงจากทางด้านหลัง พี่กลับก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ
ร่างสูงใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ ดึงร่างเล็กเข้าไปสวมกอด ก่อนโน้มศีรษะจูบเนิ่นนาน อย่างอดใจไม่อยู่ สาวร่างเล็กผวากอดเขาไว้แนบกาย ใจยังหวั่นว่าพ่อจะเห็น แต่ไฟรักยังท่วมท้นกายสาว ทำให้เธอปล่อยตัวให้พันแสงกอดรัดแน่น พี่ไปก่อนนะ ศศินายืนรอกระทั่งไฟท้ายรถบิ๊กอัพคันเก่าจางหายไปท่ามกลางความมืด จึงค่อยเดินขึ้นบ้าน เสียงเปิดไฟพร้อมแสงสว่างจ้าทำให้ร่างเล็กสะดุ้งโหยงมองไปทางต้นทาง เห็นสีหน้าทะมึงตึง พ่อเลี้ยงตายืนมองเธอเกรี้ยวกราด
มึงไปไล่ไอ้พันแสงมา
พ่อ
ร่านอย่างมึงไม่ใช่ลูกกู พรุ่งนี้เช้า มึงเตรียมตัวไว้เลยอีเดือน
ร่างเล็กสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว มองพ่อแท้ๆส่งสายตาอาฆาตมาทางเธอ ก่อนเดินกลับเข้าห้องนอนไป ศศินาสั่นเทาขณะก้าวขาไปยังเรือนแฝดอีกทาง เข้าห้องเล็กของตัวเอง ใจยังนึกกระหวัดถึงร่างสูงใหญ่ของพันแสง เดินสาวด้านล่างยังเจ็บหนึบจากการเสียสาวครั้งแรก ล้มตัวลงนอนขดตัว ถ้าเธอจะต้องทะเลาะกับพ่อแล้วได้อยู่กับเขา เธอพร้อมยินยอม ต่อให้พ่อไล่ออกจากบ้าน เธอก็พร้อมพาตัวเองออกไปจากบ้านหลังนี้ ที่คุ้มหัวแต่ไม่อาจคุ้มหัวใจเธอได้
อีอุ
เจ้าพ่อเลี้ยง เสียงแม่นมวิ่งตึงตังไปตามเสียงตะโกนเรียกเมื่อยามเช้ามาถึง ศศินายังงอแงหลับไป ทั้งยังสวมชุดเมื่อวานชะโงกหน้าออกมาทางหน้าต่างบานเล็กข้างเตียงนอน
มึงไปเรียกอีเดือนลงมา
เจ้า ศศินาขยื่นตัวลงจากเตียงเดินไปเปิดประตูก่อนที่แม่นมจะเดินขึ้นมาบนบ้าน
เดือนอยู่นี่ค่ะแม่อุ
ปอเลี้ยง ฮ้องหาเจ้า
เดือนได้ยินแล้ว
ร่างเล็กเดินลงเรือนมองเห็นกลุ่มคนงานหลายคนยืนเรียงรายด้านล่างสีหน้าเผือดซีดลงเปลี่ยนสีเมื่อเดินลงไปจนสุดขั้นบันได มองเห็นเชือกมัดใบยาสูบในมือของพ่อ
พ่อ
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่ออีเดือน กูไม่มีลูกร่านอย่างมึง
พ่อเลี้ยงตาโยนเชือกลงกลางลาน
จับมันมัดกับเสาบ้าน
ร่างเล็กถอยกลูดเมื่อคนงานหลายคนเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าคนงานเองคล้ายไม่เต็มใจแต่ไม่อาจขัดใจพ่อเลี้ยงตาได้ เธอขืนร่างเล็กไว้เมื่อมือหยาบกระด้างหลายคนดึงร่างของเธอไปทางเสาเรือนขนาดใหญ่ หน้าหวานแนบลงกับท่อนไม้สูงขนาดเท่าคนโอบ มองมือของตัวเองที่ถูกจับมัดไว้ด้วยกันด้านหน้าแล้วโยงขึ้นกับคือด้านบนจนแขนยกสูง ดวงตากวางตื่นตระหนก หางตามองเห็นพ่อเลี้ยงก้มลงหยิบแส้เคี่ยนม้าขึ้นมาถือ
พ่อ พ่อ
อีเดือน เมื่อคืนมึงให้ไอ้พันแสงแก้ผ้ามึงแล้วใช่ไหม
เปล่าพ่อ เปล่า
มึงอย่าโกหกกู กูเห็นพวกมึงจูบกัน เสื้อผ้ามึงยับย่นกันทั้งคู่
พ่อ
หน้าหวานแดงซ่านอับอายคนงานที่ยังยืนรออยู่รอบข้าง หางตาเห็นแม่อุยืนหน้าซีดเผือดตัวสั่นเทาแต่ไม่อาจเข้ามาช่วยเธอได้
พ่อ เดือนเจ็บ
ดี จะได้จำไว้อีเดือน มึงเป็นลูกกู แต่ปล่อยตัวให้ไอ้บ้านชัยสงคราม
<laughs> เจ็บ โอ๊ย พ่อ
มือเล็กดึงเชือกขึงตึง ยามแส้ฟาดลงแผ่นหลังบอบบาง ร่างเล็กไร้เสียงแล้วในตอนนี้ เพียงพ่อเลี้ยงตาลงแส้ไป3 ครั้ง แว่วเสียงพ่อตะโกนด่าพร้อมสั่งห้าม ศศินาปล่อยตัวให้ห้อยกับเสาเรือน ร่างเล็กสะเทือนขึ้นจากแรงฟาดในแต่ละครั้ง เธอรู้สึกถึงน้ำเหนียวเหนอะหนะบนแผ่นหลัง เสียงหวีดร้องของแม่อุและเสียงอุทานของคนงานหลายคน ตาเริ่มพร่าเลือน แนบหน้าลงเสาไม้ ความเย็นเยียบของเสาซึมผ่านเนื้อแก้มนุ่ม
ถ้ามึงยังไปไร่นั้นอีก กูจะเผาไร่ชัยสงคราม ได้ยินกูไหมอีเดือน
พ่อเลี้ยงตาขว้างแส้ลงพื้น เดินเข้าใกล้ลูกสาวที่ใกล้สลบเต็มทน กระชากผมออกจากตัวเสาไม้ ตะโกนใส่หน้า
ได้ยินกูไหมอีเดือน ถ้ามึงยังไปหามัน กูจะเผาไร่นั้นซะ
เขาสะบัดมือจากศีรษะเล็กอย่างรังเกียจ แล้วคว้ากุญแจรถขับออกจากลานบ้านไป
คุณหนู คุณหนู พวกมึง รีบมาตัดเชือก
แม่อุวิ่งเข้าหาร่างเล็กบอบบาง ตะโกนสั่งคนงาน ดวงตาศศินาพร่าเลือนจากหยาดน้ำตา และสติกำลังเลื่อนหลุดลอย คำสั่งของพ่อยังดังก้องสะเทือนในหู
ถ้ามึงไปหามัน กูจะเผาไร่นั้นซะ
หนังสือเสียงเรื่อง เมียบำเรอพ่อเลี้ยง จบบริบูรณ์ ขอขอบพระคุณที่ชื่นชอบ และติดตามฟัง พบกับหนังสือเสียง นิยายโรมานซ์ พริมรินอ่านให้ฟังได้ในเรื่องต่อไป กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หรือกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องต่อไป